หางจระเข้ค่ะอะโรวีระ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมจะมารีวิวพืชผักที่เราเตรียมไว้ที่จะปลูกในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็มีทั้งผักที่เขาไม่ตายนะคะ ปีที่แล้ว แล้วก็ผักที่เราเริ่มเพาะใหม่ค่ะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วหิมะตกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็ยัง 3-6 องศาก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ผักกาดหอมก็เริ่มเพาะบ้างแล้วค่ะ แต่เลือกเพาะเฉพาะที่มันไม่เทาเครือ พวกถั่วอะไรก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าปีที่แล้วนี้ลำบากมากค่ะ พอเราเพาะพืชผักเอาไว้แล้ว อากาศมันก็เริ่มเข้ามาหนาวอีกค่ะ มันก็เลยดูแลกันลำบากนิดนึงค่ะ ปีนี้คุณแลมโบ้บอกว่าเราชะลอไว้ก่อนค่ะ แต่ก็มีเริ่มเพาะบ้างแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีแสงแดดค่ะ แต่ว่าอากาศอยู่ที่ 6 องศา ก็จัดว่าบรรยากาศดีนะ ก่อนที่จะออกไปนอกบ้านไปในรั้วในสวน เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาเพื่อนๆมาดูพืชผักที่เขาฟื้นตัวขึ้นมา เราอาจจะเอาไปไว้ในแว็กฮูดดูสิคะ มีแสงแดดสะท้อนมา มีความสุขมากก่อนค่ะ ตอนนี้พ่อครัวทำอาหารเช้าอยู่ค่ะ คุณเลมโบ้หยุดงานค่ะ ก็พาชมพืชผักก่อนนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ หางจระเข้อะโรวีระ นี่คือใบแมงลักนะคะ ผักกาดหอมได้พันธุ์มาจากแม่ย่าค่ะ กำลังขึ้นมาเลยค่ะ การเพาะก็นี่นะคะ 7 มีนาค่ะ แมงลัก 7 มีนา ก็ได้ 6 วันแล้วค่ะ พริกของเราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ มีหญ้าเยอะมากค่ะ หญ้าขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวต้องหาแหนบเล็กๆมาถอนค่ะ เพราะว่า เขาขึ้นเยอะจริงๆค่ะ มาดูกันนะคะ ดูค่ะ แทบมองไม่เห็นต้นพริกเลยค่ะ หญ้ามันขึ้น มันมีเมล็ดติดมากับดินอินทรีย์นะคะ ดินรีไซเคิลที่ผักกาดหอมเอามากองไว้ข้างแว็กฮูดนะคะ ก็ขนาดหญ้ายังขึ้นเยอะขนาดนี้นะ เราเพาะได้แค่ 6-7 วันนะ หญ้าก็ยังขึ้นเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ผักมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วค่ะ นี่ แทบจะมองไม่เห็นพริกเลย หญ้าเยอะมาก พริกนี่ก็เป็นพริกรวมๆนะคะ เป็นส่วนมากก็จะเป็นพริกขี้หนู พริกขี้หนูจินดาค่ะ ก็เอามาเพาะๆไว้เขาก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ รอให้อากาศดีๆ ก็รักษาเขาในบ้านก่อนต้นแข็งแรงเดี๋ยวเราค่อยเอาออก นอกบ้านจ้ะ มีความสุขเห็นหญ้าเขาขึ้นมา หญ้ามันขึ้นต้นผักของเราก็ต้องขึ้นดีค่ะ ดูจ้ะ ต้นเล็กๆนะคะแต่ว่ารากเขายาวๆนะเดี๋ยวจะถอนให้ดูค่ะ ดูค่ะ เขาขึ้นมาตั้งแต่ก้นกระถางเลยนะคะนี่ ถอนหญ้ากันแบบนี้เลยถ้าได้แหนบ เหมือนแหนบคุณหมอนะคะ ให้คุณเลมโบ้หาให้อยู่ ดูค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูต้นของน้องพลอยนะคะเป็นปีที่2แล้วมั้งคะเนี่ย แค่เห็นใบเขาแตกขึ้นมาอย่างนี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ผักกาดหอมก็ตัด เอา กิ่งแห้งอะไรใบแห้งอะไรออกค่ะก็ดูแลเขา เราคงจะได้เก็บพริกของน้องพลอยเป็นปีที่2ที่3มั้ง ปีนี้น่าจะปีที่3นะเพราะน้องพลอยให้มาตอนแรกมันมีอยู่เม็ดหนึ่งค่ะ ต่อมาปีที่แล้วก็ดกพอได้เก็บ กินตามฤดูกาล มาปีนี้ก็ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ ถางนี้เป็น พริกหวานนะคะพริกหวานเนี่ยแค่ใบเขาแตกมาก็โอเคแล้วค่ะ ผักกาดหอมได้พริกหวานคืนมา2ต้นนะคะ ส่วนที่เหลือแห้งตายหมดค่ะนี่แค่เห็นใบเข้ามาแบบนี้ก็สดชื่นแล้วค่ะเราคงจะได้เก็บเขาอีกปีหนึ่งนะ ถึงไม่ได้กินเม็ดก็กินใบอย่างที่ผักกาดหอมบอกแหละค่ะเพราะว่าใบมันเอามาแกง คั่วไก่อะไรเงี้ยอร่อยเลยล่ะ อันนี้พริกหวานเป็นต้นที่2นะคะ เนี่ยพอมีตุ่มๆมีใบเขียวๆขึ้นมานี่ชื่นใจแล้วค่ะ แต่กระจกมัวมากเพราะว่า <laughs> ฝนสาดด้านนอกบ้างนะคะเรารดน้ำด้านในบ้างเงี้ยค่ะ ค่ะอย่างน้อยเราก็รักษาพริกของน้องพลอยเอาไว้ก็โอเคแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินใบ <laughs> ต้องรอลุ้นเม็ดรอลุ้นดอก ต่อไปจ้ะขิงค่ะ คุณเลมโบอยากเห็นขิงเห็นต้นขิงเป็นยังไงผักกาดหอมปลูกปีที่แล้วค่ะ พอต้นมันตายไปค่ะหัวมันยังมีอยู่ปีนี้มันขึ้นมาอีกค่ะนี่ <laughs> ก็ได้ขิงลงแว็กฮุชแล้วค่ะ ขิงนี่เขาเรียกอิงเงเฟรา ในภาษาสวีดิชค่ะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ต้นไม้ใหญ่ย่อมเกิดจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆเสมอค่ะเราเริ่มต้นแล้วค่ะความหวังที่รอคอย มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยค่ะแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละท้องที่เขาไม่เหมือนกันนะคะอากาศไม่เหมือนกันจ้ะ ค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมจะทานอาหารเช้ากันก่อนแล้วก็จะเข้าไปในสวนค่ะพ่อปล่อยสกูตเตอร์ไปละตอนนี้คุณเลมโบ้จะไปซ่อมแซม växthus หรือเรือนกระจกไม่ให้ลมมันผ่านนะคะเพราะว่าผักกาดหอมจะ เพาะเมล็ด พันธุ์ใน växthus ดูค่ะ สีม่วงสดชื่นเลยค่ะ กล้วยไม้ค่ะออชิด ค่ะผักแพรวก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะคะผักแพรวหรือว่าผักไผ่นะคะ นี่ค่ะอย่างน้อยก็เห็นแล้วนะคะ 2-3 ต้นจ้ะ ผักกาดหอมเอามาไว้ในชั้นใต้ดินนะคะนี่ อันนี้คือตะไคร้นะคะ citrongräs ผักกาดหอมซื้อมาจากร้านไทยวันก่อนนะคะ ความหวังที่รอคอยค่ะผักกาดหอมอยากจะ ให้เขามีรากขึ้นมาค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า เขาจะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะเหมือนต้นกล้วยอะค่ะเราตัดเอาส่วน บนออกนะคะก็เหมือนกับ ต้นหอมใหญ่อะค่ะพูยูเลิกอะที่ผักกาดหอมจะไม่กินรากเขาแต่อันนี้เขาไม่มีรากนะคะ แต่พยายามที่จะ แช่น้ำไว้ค่ะเพราะว่าบ้านเราตะไคร้ปลูกง่ายมาก นี้เราก็ดูค่ะเราปลูกในนอกไม่ได้เราก็อยากจะปลูกไว้ด้านในเนาะอย่างน้อยก็มองเห็นแล้วค่ะว่า เขามีหน่อขึ้นมาบ้างแล้วจ้ะ ถ้าเขาแทงหน่อขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีราก <laughs> ก็ลุ้นไปต่อๆกันนะคะ เราอาจจะ มีตะไคร้ไว้กินก็ได้นะคะดูค่ะดูค่ะเพื่อนๆดูนะคะนิ้วก็ใหญ่ค่ะชี้ก็บังค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะดูค่ะ โอ้ยมีขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะเนี่ยผักกาดหอมก็ ผูกเขาไว้อย่างนี้นะคะไม่เอาไปตั้งไว้กับ ให้มันถึงพื้นขวดกลัวรากเขาจะ ไม่งอกเต็มที่ค่ะ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะมีรากหรือเปล่าแต่เราก็ทำไว้ก่อนค่ะ โอ้โหดูค่ะดูค่ะ ชื่นใจชื่นใจ <laughs> ถ้าเขาแทงหน่ออย่างเงี้ยความหวังก็คือ อยากให้มีรากค่ะเดี๋ยวเราก็ปลูกกระถางจะพยายามดูแลที่สุดเลยค่ะน่าจะมีหน่อนะน่าจะมีหน่อค่ะดูแล้ว เนี่ยดูค่ะเขาขึ้นมาตะปุ้มตะปิ้มแล้วนะ ฮู้ว้าว คุณเลมโบทานก่อนแล้วค่ะ เอาสกูตเตอร์ออกสวนไปละ ผักกาดหอมขึ้นไปเก็บคลิปอยู่ด้านบนค่ะ แกบอกว่าอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เป็นฮอเวอร์กรีนแล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ เป็นบลูเบอร์รี่ที่เราเก็บเอาไว้ตามฤดูกาลนะ เรามีกินทุกเช้าเลยค่ะ มีกล้วยหอมนะคะ วันนี้คุณแลมโบ้ใส่ แอปเปิลด้วยค่ะ เป็นอาหารเช้าแล้วก็มีนมนะคะ มีนม แน่นท้องดีจังเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า มาจ้า ทานอาหารเช้ากัน ได้โต๊ะเล็กๆ มาตั้งรีวิว <laughs> ไม่มีอุปกรณ์ตั้ง เอาฝาหม้อมั่ง เอา ถังน้ำบ้าง หอมมันค่ะ ฝีมือคุณแลมโบ้ทำอาหารเช้า ตอนนี้น้ำ ในทานน้ำเล็กๆสวนเปี่ยมสุขของเรา น้ำดังตุ้มตุ้มตุ้มเหมือนทานน้ำตกน้ำโตนบ้านเราเลยจ้ะ น้ำเยอะเพราะว่าอากาศมันชื้นฝนตกด้วยหิมะลงด้วยจ้ะ เมื่อวานก็ยำหมูยอประเดิม พริก <laughs> และหมูยอแซ่บคักจ้ะ วันนี้คุณผู้ชายขอปอเปี๊ยะทอดจ้ะผักกาดหอมเอาหมูบดออกมา จากช่องแข็ง ให้มันละลายน้ำแข็ง ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะไปเข้าสวนค่ะเข้าครัวค่ะ <laughs> ผักกาดหอมจะทำปอเปี๊ยะให้คุณแลมโบ้ เขาขอ ตอนแรกก็ถามว่าจะทานซาลาเปาหรือปอเปี๊ยะจริงๆผักกาดหอมคิดถึงซาลาเปาค่ะ แกขอปอเปี๊ยะ <laughs> เป็นถาดธรรมดาได้ค่ะ อันละ100 โครน คุณเลมโบ ซื้อให้วันก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามอยู่แล้ว ติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆของผักกาดหอมๆเสมอมาค่ะ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า